และที่นี่สะพานนนทบุรีกับรถบ้านธนกฤต
โดยผมเด่นสะพานนนท์ รถบ้านขนาดแท้ take care แบบจัดเต็ม
เต็นท์เรารับประกันเครื่องเกียร์1 ปี 10,000 โลค่ะ
เสียที่ไหนซ่อมที่นั่นทั่วประเทศไทย
ถ้ารถเสียไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีรถสำรองให้ใช้ระหว่างซ่อมค่ะ
ดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 90 วันเต็ม
และที่สำคัญทุกอาชีพสามารถออกรถได้เครดิตดีฟรีดาวน์
ไม่สะดวกมาเซ็นสัญญาเราไปเซ็นให้ถึงที่
ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านกันไปเลยค่ะ
กล้าทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ผมกล้าการันตีที่นี่ขายแต่รถบ้านขนาดแท้เท่านั้น
อย่าลืมนะครับรถบ้านธนกิจโดยเด่นสะพานนนท์เท่านั้นนะครับ